شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาวนะครับวันนี้นะฮะเรื่องเล่าสีขาวกับผมคอลิดวารีนะครับกับทางสถานี YATEEM TV ของเราเนี่ยนะครับก็นำเสนอต่อในเรื่องของอิบลิสนะครับเรื่องของอิบลิสนะฮะเราได้เรียนพี่น้องแล้วนะครับถึงในส่วนที่ว่าเกิดปัญหาขึ้นระหว่างอิบลิสและก็กับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามในช่วงที่อัลลอฮ์นั้นเพิ่งได้สร้างท่านนบีอาดัมมาก่อนที่จะเป่าดวงวิญญาณแล้วนะครับมีปัญหามาตั้งแต่แรกแล้วเนื่องจากว่าอิบลิสในช่วงแรกเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่งมากนะครับดังที่ได้มีรายงานนะครับจากท่านซุดดีนะครับได้กล่าวจากท่านอบูมาลิกนะครับจากท่านอบูซอและห์จากอิบนุอับบาสนะครับได้กล่าวไว้นะฮะจากท่านอิบนุมัสอูดและก็จากซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยนะครับได้กล่าวไว้ว่าเมื่อนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เสร็จสิ้นจากการสร้างเนี่ยนะฮะในสิ่งที่พระองค์ทรงรักแล้วเนี่ยนะครับอิสตวาอะลัลอาร์ชอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงไปอยู่บนบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะญะอะลาอิบลิสอะลามุลกิดดุนยาอัลลอฮฺก็ทำให้อิบลิสเนี่ยเป็นผู้ปกครองของดุนยาทั้งหมดเนี่ยนะครับยิ่งใหญ่มากนะฮะตำแหน่งดูแลปกครองรับผิดชอบดุนยาทั้งหมดเลยนะครับวะกานะมินกอบีละตินมินันมาลาอิกะยุกอลุละฮุมอัลจินนะครับก็อิบลิสก็อยู่ในส่วนหนึ่งเผ่าหนึ่งของมาลาอิกะห์ที่ชื่อว่ายินนะครับในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องคีลาฟกันอีกทีนะครับว่าสรุปว่าอิบลิสน่ะเป็นมาลาอิกะห์หรือไม่ใช่มาลาอิกะห์นะครับแล้วก็อุลามะก็บอกว่าที่เรียกว่ายินนะครับเนื่องจากว่าอิบลิสน่ะเป็นผู้ดูแลสวรรค์อยู่นะครับฮุซซานอันญันนะก็คือดูแลสวงสวรรค์สวงสวรรค์เนี่ยใช้คำว่าจันนะใช่ไหมครับพอดูแลดูแลสวรรค์เนี่ยคำว่าจันนะก็เลยแผงมาเป็นคำว่าจินนะครับจินกับจันนะนะครับเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ดูแลสวรรค์นะครับวะกานะอิบลิสมามุลกิฮิฆอซินันอิบลิสนอกจากว่าจะเป็นคนที่ปกครองเรื่องโลกดุนยาแล้วเนี่ยยังเป็นคนดูแลสวรรค์อีกต่างหากนะครับฟะวะกะฟีซัดริฮิอินนามะอาตานีอัลลอฮุฮาซาลิมาซียะตินลีนะครับบอกว่าแท้จริงที่อัลลอฮ์ได้ให้อำนาจชั้นตำแหน่งชั้นมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าฉันนั้นน่ะมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นนะครับเทียบใครไม่ได้นะครับอาลัลมาลาอิกะคือความประเสริฐของฉันน่ะมีเหนือกับบรรดามาลาอิกะอัลลอฮ์เลยฉันให้ฉันน่ะเป็นหัวหน้าอยู่ในตำแหน่งเหนือมาลาอิกะแล้วอยู่ๆนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สร้างมัคลูกหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะปกครองโลกก็คือท่านนบีอาดัมแล้วก็ต่อไปก็จะมีมีลูกหลานของท่านนบีอาดัมมาปกครองโลกเนี่ยนะครับอิบลิสจึงเกิดความอิจฉาไม่พอใจ ตอนแรกที่ผมได้เรียนพี่น้องแล้วนะครับอัลลอฮ์ทรงสร้างเนี่ย ยังไม่ได้เป่าวิญญาณอิบลิสก็จะเข้าไปในร่างกายของนบีอาดัมหมดเลยครับเข้าไปดูตามตรงนั้นเข้าตรงนี้เข้าทางปากออกทางนั้นออกทางนี้เข้าไปสำรวจหมดเลย สำรวจเสร็จก็เห็นแล้วแบบอืมไม่ได้มีอะไรเลยมนุษย์อ่อนแอ สภาพอ่อนแอมากๆไม่ได้มีอะไรเลยไม่น่าจะทำอะไรได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า อัลลอฮ์เนี่ย ให้ฉันเนี่ยมีอำนาจเหนือสิ่งถูกสร้างเนี่ยมนุษย์เนี่ยฉันจะทำลายมนุษย์แต่ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษย์มีอำนาจเหนือฉันฉันจะฝ่าฝืนจะไม่เชื่อจะไม่ทำเนี่ยอิบลิสได้สัญญาไว้แล้วว่าจะฝ่าฝืนตั้งแต่แรกครับ ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ให้ฉันไปทำอะไรเป็นลูกน้องเป็นอะไรฉันจะไม่เชื่อเลยสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสิ่งถูกสร้างมัคลุกนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอถึงครั้งที่อัลลอฮ์ทรงเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่อัลลอฮ์ได้ทรงเป่ารุห์ หรือว่าดวงดวงวิญญาณเนี่ยนะครับให้กับท่านนบีอาดัมท่านนบีอาดัมจึงเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นมานะครับ ท่านนบีอาดัมลักษณะรายละเอียดเป็นอย่างไรแบบไหนอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องในส่วนของมนุษย์นะครับเรื่องของนบีเพราะว่าในรายการเรื่องเล่าสีขาวของเราเนี่ยนะครับเราก็จะพูดในเรื่องของ อิบลิสนะครับเรื่องยินเรื่องของชัยฏอนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องนบีต่างๆนะครับไล่จากท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะจนถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับคราวนี้ในส่วนของท่านนบีอาดัมเราก็ขอยกยอดโดยละเอียดนะครับไปคุยใน เรื่องที่เราจะพูดถึงนบีอาดัมอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้หลังจากที่อัลลอฮ์ได้ทรง เรียกนะครับสิ่งถูกสร้างมาทั้งหลายเนี่ยนะครับเรียกมาลาอิกะฮ์มาแล้วเนี่ย ครั้งหนึ่งนะฮะก่อนก่อนก่อนที่จะประชุมเนี่ยนะฮะอัลลอฮ์ก็มีการพูดกับ บรรดามาลาอิกะฮ์เหมือนกันนะครับพี่น้องคงจะจำกันได้ว่าตอนแรกนะมาลาอิกะฮ์ก็ค่อนข้างที่จะสงสัยและก็งงนิดนึงในเรื่องของมนุษย์เนี่ยนะครับว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงจะให้มนุษย์มาปกครองในโลกดุนยาเนี่ยนะครับอัลลอฮ์จึงสอนนะครับสิ่งต่างๆให้กับท่านนบีอาดัมนะครับถึงชื่อต่างๆให้รู้จักทั้งหมดเลยนะครับวัตถุต่างๆที่อยู่ในเอกภพทั้งหมดเนี่ยนะครับสอนเสร็จแล้วก็ไปเสนอกับมาลาอิกะฮ์ ให้มาลาอิกะฮ์บอกซิว่าแต่ละอย่างคืออะไร นะครับเพราะว่าการที่เราจะรู้จักประโยชน์ของสิ่งแต่ละอย่างได้อันแรกเราก็ต้องรู้จักชื่อพอรู้จักชื่อนะฮะเราก็สามารถที่จะมารู้ลักษณะนะครับคุณลักษณะของสิ่งแต่ละอย่างเช่นแก้วเนี่ยนะฮะเราก็ต้องรู้จักแก้วสิ่งที่จะมาทำแก้วมีอะไรบ้างมีกี่ประเภทนะครับจะเป็นทรายจะเป็นดินมาทำเป็นกระเบื้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็ต้องรู้จักแต่ละประเภทนะครับเราถึงจะเข้าใจประโยชน์ของมันได้เพราะฉะนั้นท่านนบีอาดัมเนี่ยเราสอนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับวัตถุต่างๆแล้วเนี่ยก็ไปถามมาลาอิกะฮ์ มาลาอิกะห์ก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เพราะมาลาอิกะห์เนี่ยมีความรู้เพียงแค่เท่าที่อัลลอฮ์สอนเท่านั้นนะครับส่วนหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ให้ท่านนบีอาดัมเนี่ยนะครับบอกเกี่ยวกับชื่อของวัตถุของสิ่งต่างๆมาลาอิกะห์นะครับบอกไม่ได้แต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยสามารถบอกได้หมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกถึงความเฉลียวฉลาดของมนุษย์และมนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการที่จะเรียนรู้นะครับตรงนี้เนี่ยอุลามะเขาก็มีทัศนะเหมือนกันว่าข้อแตกต่างระหว่างมาลาอิกะห์และก็มนุษย์นะครับที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามนุษย์เนี่ยรักที่จะเรียนรู้รักที่จะค้นคว้ารักที่จะศึกษานะครับเพิ่มเติมสิ่งที่ไม่รู้ให้รู้นะครับต้องการที่จะทำในสิ่งที่คือไม่ให้อยู่ในขอบเขตจำกัดของตัวเองก็จะทำอะไรไม่ให้แคบอยู่แค่นั้นนะครับทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะไม่ใช่นะมาลาอิกะห์ก็ชอบมนุษย์เนี่ยนะฮะชอบที่จะทำพัฒนาพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในขณะที่มาลาอิกะห์เนี่ยนะครับแค่ไหนแค่นั้น อัลลอฮ์สอนแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับทำตามแค่นั้นอะไรที่อัลลอฮ์ไม่สอนมาลาอิกะห์ก็จะไม่สนใจเลยนะครับอย่างในเรื่องของเอกภพในเรื่องของดวงดาวในเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวข้องกับมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์จะไม่สนใจจะไม่มีความจะไปวิจัยจะไปวิเคราะห์จะไปพัฒนาจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอุลามะจึงบอกว่าเป็นลักษณะที่ดี อย่างมากของมนุษย์นะครับที่อัลลอฮ์สร้างมาให้โดยเฉพาะนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นดาบสองคมเพราะมนุษย์เราพอ สามารถที่จะวิเคราะห์วิจัยรู้จักสิ่งต่างๆได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาเลยก็คือมนุษย์เนี่ยบางทีก็จะกลายเป็นคนที่หลงลืม ตะกับบรนะครับคิดว่าตัวเองเก่งมีความสามารถอันนี้ก็เป็นลักษณะของมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในตรงในในส่วนตรงนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะมาพูดคุยกับพี่น้องในรายละเอียดนะครับอีกทีหนึ่งในเรื่องของท่านนบีอาดัมเนี่ยนะครับเรื่องของการเสนอเรื่องของการถามชื่อเนี่ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับเหตุการณ์ครั้งเนี่ยที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้มาลาอิกะห์เนี่ย รู้หรือว่าไม่รู้นะครับในขณะที่ว่ามนุษย์นั้นรู้จักสิ่งของหลายๆอย่างมากกว่ามาลาอิกะห์เนี่ยเป็นการบอกให้รู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เปิดเผยและสิ่งที่ลึกลับนะครับอัลลอฮ์สามารถจะสอนใครก็ได้แล้วแต่ที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยมาลาอิกะห์ก็เข้าใจทันทีว่าที่อัลลอฮ์สร้างท่านนบีอาดัมเนี่ยเนื่องจากความรู้ของพระองค์พระองค์มีเหตุและมีผลที่ว่ามาลาอิกะห์นั้นไม่จำเป็นต้องรู้นะครับซึ่งแน่นอนฮะบรรดาอุลามะก็บอกว่าเหตุผลหลักเหตุผลสำคัญที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาสร้างท่านนบีอาดัมทั้งๆที่ว่าในส่วนของมนุษย์เนี่ยมีคนที่ฆ่าหลั่งเลือดกันนะครับก็จะมาสร้างความเสียหายในหน้าแผ่นดินเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมนุษย์ขึ้นมาแม้ว่ามาลาอิกะห์จะบอกว่าอาจจะสร้างฟาซาดขึ้นเกิดขึ้นมาได้ความเสียหายเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเนื่องจากว่าในมนุษย์เนี่ยนะครับไม่ใช่มีแต่ข้อเลว มนุษย์เราก็มีทั้งคนดีและคนชั่วครับในหมู่มนุษย์เนี่ยมีมัคลุกที่ดีที่สุด ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นลูกหลานของท่านนบีอาดัมนะครับในหมู่ของมนุษย์น่ะก็มีบรรดานบีครับมีบรรดาอัมบียะห์มีบรรดารอซูลนะครับหลายๆคนที่ว่าจะเกิดมานะครับแล้วก็จะเป็นบ่าวที่ดีเป็นมัคลุกที่ดีดียิ่งกว่าบรรดามาลาอิกะฮ์อีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอุลามะเขาเห็นพ้องเลยครับว่าบรรดานบีนะครับท่านนบีมุฮัมมัดประเสริฐกว่ามาลาอิกะห์นบีต่างๆก็ประเสริฐกว่ามาลาอิกะห์นะครับแล้วก็จากตรงนี้แหละครับพี่น้องครับนอกจากนบีแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนดีๆอีกเยอะแยะเลยครับคนซอและห์คนซอลิฮีนมีเยอะเลย บรรดาชูฮาดะห์ก็มีเยอะครับบรรดาซิดดีกีนนะครับคนที่สัตย์จริงเนี่ยก็มีเยอะชาวสวรรค์น่ะมีเยอะมัคลุกที่ดีนะครับที่ประเสริฐที่จะได้เป็นชาวสวรรค์ เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีอีกเยอะครับพี่น้องครับแต่ต้องผ่านกระบวนการการเกิดก่อนนะครับท่านนบีอาดัมเกิดแล้วก็มีลูกหลานออกมานะฮะส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนเลวก็จริงแต่คนดีก็มีครับมีอยู่แทรกแทรกแทรกอยู่ตลอดและคนดีๆเหล่านี้แหละล่ะครับพี่น้องครับท้ายที่สุดแล้วก็จะกลับกลายกลายเป็นชาวสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในร้ายก็ย่อมมีดีครับพี่น้องครับในสิ่งไม่ดีก็มักจะมีสิ่งดีมักจะมีฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามักจะสอนมักจะบอกเราอยู่เสมอนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแง่คิดนะครับที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีนะครับคราวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็เรียกให้ประชุม ทั้งหมดเลยนะครับทั้งอิบลิสทั้งมนุษย์ทั้งทั้งอิบลิสนะครับทั้งมาลาอิกะห์ทั้งหลายเนี่ยพอเรียกมาหมดแล้วก็มีท่านนบีอาดัมอยู่ด้วยเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวนะครับวะอิซกุนนาลิลมะลาอิกะติสจุดูลิอาดามะฟะซะจดูอิลลาอิบลิสอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ได้เล่าเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับอัลลอฮ์สั่ง ทุกคนเลย ที่อยู่ตรงนั้นน่ะให้ทำการสุญูดต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับฟะซะจดูคนทั้งหมดก็สุญูดหมดเลยครับมาลาอิกะห์ที่อยู่ทั้งหมดนะฮะสุญูดหมดเลยอิลลาอิบลิสเว้นแต่อิบลิสครับ อิบลิสตัวเดียวครับอิบลิสตนเดียวไม่ยอมสุญูดต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามพี่น้องคงจะจำได้ว่าอิบลิสเนี่ยเคยพูดไว้แล้วนะครับตอนที่ไปดูนบีอาดัมตอนที่นบีอาดัมยังไม่ถูกเป่าวิญญาณนะบอกว่าถ้าหากว่าฉันมีอำนาจฉันก็จะทำลายแต่ถ้าหากว่าฉันถูกทำให้มีอำนาจต่ำกว่าอาดัมเนี่ยฉันก็จะฝ่าฝืนเพราะฉะนั้น เริ่มเลยทันทีครับพูดไว้แล้วเนื่องจากเป็นคนยิ่งใหญ่ นะครับอิบลิสที่ว่าตัวเองเป็นคนยิ่งใหญ่เป็นคนคับฟ้านะครับเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าของมาลาอิกะห์ชั้นฟ้าที่อยู่ในชั้นฟ้าดุนยา นะครับที่อยู่ในดุนยาเนี่ยเป็น หัวหน้าเลยนะครับอุลามะบางคนก็บอกว่าดูแลสวรรค์ด้วยอีกต่างหากเนี่ย ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับแล้วจะให้มากราบกับมนุษย์ที่ฉันไปดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ชอบตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะครับจะให้ไปกราบเพราะฉะนั้นเนี่ย มาลาอิกะห์อิบลิสเนี่ยนะครับอิบลิสเนี่ยก็ไม่ยอมครับ ไม่ยอมสุญูดปฏิเสธคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาพี่น้องสังเกตดูนะครับไม่ได้ ฝ่าฝืนคำสั่งนบีอาดัมนะครับยังไม่ได้มีอะไรเลยแต่เริ่มแรกเนี่ยเริ่มจากการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สุญูดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าฟะซัจดัลมะลาอิกะตุกุลุมัจมะอูนอิลลาอิบลีสะอาบาอัยยะกูนะมัสซาญิดีน มาลาอิกะฮ์ทั้งหมดก็ สุญูดหมดเลยครับพี่น้องครับเว้นแต่อิบลิสเท่านั้นที่ปฏิเสธ ในการที่จะสุญูดต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงถามไป อะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่ห้ามเจ้า จากการที่จะสุญูดต่ออาดัมเมื่อฉันได้สั่งเจ้าแล้ว อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าฉันน่ะสั่งเจ้าแล้วให้สุญูดเนี่ยแต่เจ้าไม่สุญูดมีเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่สุญูดอิบลิสตอบว่าอะไรครับบอกว่าอานะคอยรุมมิน ฉันน่ะประเสริฐกว่าเจ้าฉันน่ะประเสริฐฉันน่ะประเสริฐกว่าเขานะครับประเสริฐกว่า ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับคอลักตานีมินนาริวคอลักตะฮุมินตีน อัลลอฮฺตะอาลาน่ะทรงสร้างข้าพเจ้าเนี่ยมาจากไฟ แต่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยสร้างนบีอาดัมมาจากดิน ไฟน่ะประเสริฐกว่าดินฉันน่ะประเสริฐกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ฉันมากราบไหว้สิ่งที่ต่ำต้อยกว่าฉันน่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้มันก็มีหลายประเด็นนะครับพี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นแรกก็คือว่าไฟกับดินอะไรประเสริฐกว่ากันเนี่ยนะครับพูดยากครับพี่น้องครับจริงๆแล้วนะถ้าเรามองในแง่ของแน่นอนฮะพลังอำนาจของไฟเนี่ยมันอาจจะมีเหนือกว่าดินใช่ไหมครับสามารถที่จะทำลายดินได้สามารถทำให้ดินเนี่ยเปลี่ยนสภาพได้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไฟก็ต้องมีจำนวนมากกว่าดินนะครับต้องมีจำนวนเยอะเหมือนกันไม่งั้นก็จะทำลายดินเนี่ยมันก็พูดกันยากนะครับในประเด็นของประโยชน์แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งเนี่ย อุลามะก็บอกว่าไฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ความร้อนแรงมีการทำลายล้างเนี่ยนะครับในขณะที่ดินเนี่ยจะสร้างสรรค์ได้มากกว่านะครับซึ่งอุลามะก็บอกว่า พี่น้องก็อาจจะเห็นนะครับว่าในในการสร้างนะครับดินในสร้างสร้างบ้านได้สร้างที่อยู่อาศัยได้ดินสามารถเพาะปลูกได้ดินสามารถที่จะอุ้มน้ำได้นะครับดินเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะเราไม่สามารถจะอยู่ได้ถ้าไม่มีดินเนี่ยนะครับในขณะที่ไฟเนี่ยนะครับประโยชน์มันก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าโทษของมันก็มานำมาซึ่งความเสียหายอย่างใหญ่หลวงด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะว่าดินประเสริฐกว่าไฟหรือว่าไฟประเสริฐกว่าดินนะครับอันนี้มันพูดยากครับพี่น้องครับในส่วนประเด็นนี้นะฮะแต่ว่าที่สำคัญแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ประเด็นนี้นะครับประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ไม่ใช่ใครประเสริฐกว่าใครแล้วใครต้องสุญูดกว่าคนประเสริฐกว่าจะต้องไม่สุญูดคนที่ประเสริฐน้อยกว่าต้องสุญูดกว่าคนที่ประเสริฐมากกว่านะไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็นที่ว่าพอประเสริฐมากกว่าแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ต้องสั่งให้นบีอาดัมสุญูดแก่อิบลิสนะครับก็ไม่ใช่นะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าอัลลอฮ์สั่งครับพี่น้องครับ มันเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะให้บ่าวของพระองค์เนี่ยนะครับทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลามาลาอิกะฮ์สุญูดต่อท่านนบีอาดัมเนี่ยมาลาอิกะฮ์ไม่ได้คิดหรอกครับว่าใครประเสริฐกว่าใครนะครับนบีอาดัมประเสริฐกว่าฉันฉันประเสริฐกว่านบีอาดัมไม่ได้คิดนะครับแต่มาลาอิกะฮ์ที่สุญูดเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยทำการสุญูดนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีนะฮะบางคนนะครับหรือว่าอาจจะมีอุลามะบางท่านบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีการสุญูดหรอกเพราะว่าการสุญูดจริงๆเนี่ยนะครับก็เป็น จะมีเฉพาะต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะสุญูดต่อสิ่งอื่นได้นะครับแต่จริงๆแล้วสุญูดก็คือสุญูดครับเพราะว่าในประชาชาติก่อนหน้าเราเนี่ยนะฮะการสุญูดเนี่ยถือว่าเป็นที่อนุมัติในประชาชาติก่อนหน้านี้นะครับเช่นในสมัยของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามใช่ไหมครับที่อัลลอฮ์ได้เล่าให้เราฟังนะครับเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับท่านนบียูซุฟก็ได้ยกพ่อกับแม่ของท่านขึ้นที่สูงนะตอนที่ท่านเป็นกษัตริย์ปกครองเนี่ยนะครับ แล้วก็วะคอรูละหุสุจดาบรรดา พี่น้องท่านของของท่านนบียูซุฟเนี่ยนะครับก็ได้ทำการสุญูดต่อท่านนบียูซุฟเนื่องจากว่าท่านนบียูซุฟเป็นผู้ปกครองเนี่ยนะครับอันนี้ก็อุลามะก็บอกว่าในการสุญูดเนี่ยถือว่าเป็นที่อนุมัติในประชาชาติก่อนหน้านี้นะครับในสมัยนบีก่อนๆเพิ่งมา ยกเลิกมาห้ามกันตอนนี้เองนะครับอันนี้ก็ถือว่าการสุญูดตรงนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นอิบาดะห์ใดๆนะครับหมายความว่าไม่ได้เป็นการอิบาดะห์ต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามแต่เป็นอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่สั่งใช้ให้อิบลิสนั้นทำการสุญูดนะครับพอเป็นแบบนี้นะฮะอิบลิสเนี่ยก็ได้ กล่าวอ้างนะครับบอกว่าฉันน่ะประเสริฐกว่านบีอาดัมนะครับแล้วก็ฉันน่ะถูกสร้างมาจากไฟนบีอาดัมถูกสร้างมาจากดินเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยบางทีพี่น้องอาจจะได้ยินข่าวนะครับที่ว่า มีการพูดนะครับกับอาจจะจากในเฟซในอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของว่าเราเนี่ยอย่าเอานิสัยอิบลิสมาใช้นะครับบอกว่าเรานั้นประเสริฐกว่าคนนั้นเราน่ะประเสริฐกว่าคนนี้นะครับจริงๆแล้วการอ้างตัวเองว่าดีกว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้เป็นคนๆไปนะฮะอันนี้ไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับแต่ว่าพี่น้องครับ ในส่วนของการบอกถึงหลักการเนี่ยอันนี้เราสามารถพูดได้นะครับเช่นเราบอกว่ามุสลิมเนี่ยประเสริฐกว่าผู้ปฏิเสธ อันนี้แน่นอนครับพี่น้องก็ต้องก็ต้องพูดนะฮะหรือว่าพี่น้องจะบอกว่าคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ประเสริฐกว่าคนที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ไม่ได้เด็ดขาดนะนี่ก็เป็นหลักการเพราะฉะนั้นในส่วนของหลักการมันต้องชี้แจงนะครับ มนุษย์ผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ย่อมประเสริฐกว่าคนที่ไม่ใช่บ่าวไม่ยอมศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกันนะฮะคนที่ปฏิบัติตามอัลกุรอานและปฏิบัติตามหะดีษย่อมประเสริฐกว่าคนที่ไม่เอาอัลกุรอานและไม่เอาหะดีษนะครับในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่กล่าวไว้ว่าอุมมะห์ของฉันจะแตกเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่มเนี่ยนะครับทุกๆกลุ่มลงในนรกมีกลุ่มเดียวได้เข้าสวรรค์เนี่ยอันนี้ก็เป็นการบอกอยู่แล้วครับว่ากลุ่มเดียวที่เหลือเนี่ยเป็นกลุ่มที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการที่บอกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเอานิสัยอิบลิสมาใช้นะครับไม่ใช่ครับพี่น้องครับเป็นการชี้แจงเป็นการบอกถึงหลักการเป็นการบอกถึงหลักฐานเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับถือว่าไม่มีความผิดใดๆนะครับเพราะเราต้องชี้แจงครับอะไรเป็นแนวทางที่ถูกต้องเราก็ต้องบอกไปเราก็ต้องกล่าวไปนะครับแต่ว่าการที่เราจะไปเจาะจงคนคนหนึ่งนะครับไปว่าไปตำหนิเขาไปอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่อนุญาตนะครับอุลามะเนี่ยบอกว่าสามารถจะพูดถึงใครคนอื่นนะครับที่เป็นบุคคลที่สามได้ในบางกรณีเท่านั้นนะครับซึ่งกรณีสำคัญสำคัญเช่นว่าเขาเรียกร้องไปสู่อุตริกรรมบิดอะห์นะครับเรียกร้องไปสู่บาปใหญ่นะครับเรียกร้องไปสู่การทำสิ่งไม่ดีเช่นไปทำซีนานะครับไปดื่มเหล้าเรียกร้องให้คนมาทำให้มาร่วมอันนี้เราต้องชี้แจงอันนี้สามารถกล่าว ชื่อบุคคลเป็นรายบุคคลได้นะครับว่าคนนี้เขาเรียกร้องอย่างเปิดเผยในสิ่งที่เป็นอุตริกรรมในสิ่งที่เป็นความชั่วอันนี้ไม่ถือว่านินทานะครับถือว่าเป็นวาญิบนะครับที่เราจะต้องชี้แจงและก็บอกนะครับแต่ว่าต่างๆเหล่านี้นะครับก็ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้รู้เขาจัดการกันเองนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีคนที่ไม่รู้แหละครับที่ชอบคุยชอบโพสต์ชอบอะไรเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่นะครับการศึกษาปัจจุบันนะฮะที่เขามีผลการวิจัยว่า ตั้งแต่มี ไลน์ เนี่ยนะครับมีเฟซเนี่ยมันทำให้คนแตกกันมากขึ้นทะเลาะกันมากขึ้นเลิกกันมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเราจะทำอะไรก็จะมีการชั่งใจจะคิดใช่ไหมฮะเวลาจะคุยจะว่าใครเนี่ยเห็นเขาอยู่ต่อหน้าเนี่ยเราก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าจะว่าแล้วนะครับแต่พอมีเฟซมีไลน์ปุ๊บนึกอะไรได้ก็พิมพ์นึกอะไรได้ก็พิมพ์ไม่สนใจว่าใครจะหน้าตาอย่างไรใครจะเป็นยังไงพอพิมพ์ไปบางทีก็มาเสียใจแต่พิมพ์ไปแล้วล่ะครับมันออกไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับในเฟซในไลน์เนี่ยส่วนใหญ่เราใช้ในการติดต่องานสำคัญทั่วๆไปดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่จะต้องถกจะต้องชี้แจงเนี่ยนะครับผมก็มองว่าเราเนี่ยน่าจะใช้การพูดคุยกันโดยที่ว่าเห็นหน้าเห็นตากันดีกว่านะครับเราจะได้เห็นกิริยาเห็นท่าทางของแต่ละคนบางทีอาจจะพูดมาฟังดูเหมือนกับแรงถ้าเป็นการเขียนเนี่ยแต่ถ้าเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่รุนแรงนะครับก็เป็นเรื่องที่ปกติก็สามารถที่จะรับได้เหมือนกันนะครับก็ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องไปนะครับคราวนี้พอ อิบลิสนะครับได้กล่าวกับท่านนบี อาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับได้ตอบกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ถามว่าทำไมล่ะทำไมเจ้าถึงไม่สุญูดต่อ มัคลุกที่ฉันสร้างขึ้นมาหรือว่าต่อมนุษย์แหละนะครับอิบลิสก็บอกว่าไม่หรอกฉันน่ะสุญูดไม่ได้นะครับฉันน่ะประเสริฐฉันน่ะดีนะครับฉันถูกสร้างมาจากไฟใช้ไปสุญูดแบบนั้นมันต่ำต้อยรับไม่ได้นะครับพอเป็นแบบนี้นะฮะอัลลอฮ์ก็ได้ขับไล่อิบลิสออกไปนะครับจากตำแหน่งที่เคยได้รับความยิ่งใหญ่ที่เคยได้ทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้ทั้งหมดทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงนะมันเกิดมาจากความอิจฉาริษยาของอิบลิสเองตั้งแต่แรกแล้วนะครับไม่ชอบและท้ายที่สุดนะครับความดีที่ทำไว้ความดีที่ขวนขวายไว้ก็กลับกลายเป็นสูญเปล่าเลยครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกต่อนะฮะในอายะฮ์กุรอานว่าวะอินนะอะลัยกะอัลละนะตะอิลายอมิดดีนนะครับและสำหรับเจ้าเนี่ยคือการสาปแช่งจนถึงวันกิยามะห์อิบลิสก็รู้แล้วว่าจะมีวันแห่งการตอบแทนอยู่นะครับแสดงว่าอิบลิสก็รู้อะไรเยอะแล้วเหมือนกันในตอนนั้นว่าเออท้ายที่สุดแล้วก็จะมีวันกิยามะห์มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเสร็จแล้วพออิบลิสถูกขับไล่นะฮะแทนที่จะเตาบะห์แทนที่จะกลับตัวแทนที่จะเสียใจนะครับแทนที่จะร้องไห้โอ้ฉันไม่น่าพลาดเลยฉันทำแบบนี้ไปได้ยังไงนะครับอิบลิสกลับพูดต่อกับอัลเลาะห์ตะอาลานะครับบอกบอกว่าอะไรบอกว่าก็ละร็อบบีฟะอันซิรนีอิลายอมิยุบอะซูนโอ้พระผู้อภิบาลของฉันขอพระองค์ทรงประวิงเวลาให้แก่ฉันจนถึงวันที่จะฟื้นคืนชีพอีกครั้งเถิดขออัลเลาะห์ให้เวลาฉันจนถึงวันกิยามะห์อีกครั้งเถิดนะครับทำไมล่ะครับแน่นอนถ้ามีจุดประสงค์ที่ไม่ดีที่ชั่วช้าอยู่นะครับอัลลอฮ์ก็บอกว่ากอลาฟะอินนะกะมินัลมุนซอรีนอัลลอฮ์ทรงรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าอิบลิสต้องการอะไรอยากมีชีวิตยืนเพราะอะไรไม่ใช่อยากมีชีวิตยืนเพื่อขอเตาบะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาครับพี่น้องครับทำความผิดแล้วก็ยังผิดซ้ำอีกต้องการจะมีชีวิตยืนยาวเพื่อที่จะได้ไปทำความชั่วไปหลอกลวงมนุษย์นะครับพอเป็นอย่างนี้นะฮะอัลลอฮ์ก็บอกว่าอินนะกะฟะอินนะกะมินัลมุนซอรีนได้เจ้าก็จะเป็นคนที่มีชีวิตถูกไปวิงเวลายาวนานไปจนถึงวันกิยามะห์อันนี้อัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์รับนะครับรับดุอาอิลายามิลวักติลมะลูมจนกระทั่งถึงวันที่มีการกำหนดไว้อย่างชัดเจนชัดแจ้งเป็นที่รู้กันแล้วก็คือวันกิยามะห์นั่นเองนะครับเสร็จแล้วอิบลิสต่อยังไงครับพี่น้องครับร้ายจริงนะครับอิบลิสอิบลิสแทนที่จะเตาบะห์แทนที่จะกลับตัวตอบว่าก็ละร็อบบีบิมาอักวัยตะนีลาอุซัยยินันนะละฮุมฟิลอัรฎิวะลาอุฆวิยันนะฮุมอัจมะอีนร้ายจริงอิบลิสอิบลิสบอกว่าโอ้พระผู้อภิบาลของข้าเนื่องจากพระองค์นั้นทำให้ข้าพเจ้านั้นหลงอัลลอฮฺอักบัรกล่าวบอกอัลลอฮ์นะครับบิมาอักวัยตะนีที่อัลลอฮ์ทำให้ข้าหลงทำให้ข้านั้นหลงทางหลงผิดเนี่ยนะครับไม่ได้บอกว่าตัวฉันน่ะหลงไปแล้วฉันน่ะผิดไปแล้วนะครับความผิดบอกว่าอัลลอฮ์นั่นแหละทำให้ฉันหลงนะครับเป็นผู้ที่ทำให้ฉันหลงเราซะยินันนะละฮุมฟิลอัรฎิ ฉันก็จะทำให้มนุษย์เนี่ยนะถูกหลงประดับประดาฉันจะทำให้เห็นเลยในดุนยาจะหลอกจะล่อจะลวงให้เขาเห็นว่าดุนยามันสวยงามดุนยามันสิ่งที่จะต้องอยู่ตลอดไปอยู่ในดุนยาทำมาค้าขายทำอาชีพกอบโกยทุกอย่างจะคอร์รัปชันจะโกงจะทำผิดจะทำบาปจะทำฮารอมจะกินเหล้าจะทำซินาฉันจะทำให้เขาเห็นว่ามันดีหมดเลย เขาเห็นว่ามันสวยงามมันเป็นสิ่งที่ทำได้เป็นสิ่งที่ควรจะทำเต็มที่เลยนะครับวะลาอุกวิยันนะฮุมอัจมะอีนและฉันก็จะทำให้เขาหลงให้หมดเลย แสดงว่าชัยฏอนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะครับ เข้าใจสภาพกับตาลปัตร เห็นของดีเป็นของชั่วเห็นของชั่วเป็นของดีหลงพอหลงเสร็จชัยฏอนก็จะทำให้เราหลงออกจากทาง ที่เป็นทางอันเที่ยงตรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เขาเรียกว่า เลวร้ายมากนะครับเพราะว่าอิบลิสเนี่ยนอกจาก จะไม่ยอมรับความผิด ยังขอดุอาให้มีชีวิตยืนยาวยังไม่พอบอกอีกนะครับบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยทำให้หลงยังไม่พอยังบอกต่อบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้คนน่ะหลงกันให้หมดเลยแสดงว่าใครผิดครับพี่น้องครับไม่มีใครผิดเลยนะครับอิบลิสบอกเนี่ยนะฮะที่เป็นคำพูดของอิบลิสน่ะใครผิดล่ะครับอิบลิสบอกว่าทุกคนผิดหมดยกเว้นฉันคนเดียวที่ไม่ผิด อัลลอฮ์ก็ผิดที่ทำให้ฉันหลง ท่านนบีอาดัมอาดัมนี่ก็เหมือนกันเป็นมัคลุกที่อ่อนแอและให้ฉันไปกราบไหว้ก็ผิดอีกเพราะฉะนั้นฉันจะแก้แค้นโดยการที่ฉันจะจะฝ่าฝืนอัลลอฮ์ตะอาลาไปจนถึงวันกิยามะห์เลย ไม่ใช่ฝ่าฝืนครั้งเดียวไม่สยุดนะครับพี่น้องครับอิบลิสสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าจะฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาจนถึงวันกิยามะห์อีกต่างหาก อัลลอฮฺอักบัรและก็ยังแค้นมนุษย์ด้วยนะครับบอกว่ามนุษย์เนี่ยแหละตัวดีทำให้ฉันน่ะถูกขับไล่ลงมาจากจากสวรรค์เนี่ยจากตำแหน่งเนี่ยมนุษย์นั่นแหละก็ตัวดีเหมือนกันจะให้ฉันไปกราบไหว้สุญูดฉันไม่ยอมฉันไม่ทำไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นฉันก็จะทำให้มนุษย์น่ะหลงผิดไปด้วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำของอิบลิสนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับคนเราน่ะมันก็มีผิดมีถูกนะไม่มีใครถูกหมดไม่มีใครผิดหมดเพราะฉะนั้นใครที่จะมาคิดว่าฉันน่ะถูกหมดคนนั้นผิดหมดคนนี้ผิดหมดคนนั้นแหละผิดพ่อนั่นแหละผิดนะครับสามีแหละผิดภรรยาแหละผิดคนนั้นผิดแต่ตัวเองไม่เคยมีผิดเลยอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คงจะฝากพี่น้องนะครับในส่วนเรื่องของอิบลิสไว้เพียงแค่นี้นะครับในครั้งต่อไปนะครับพี่น้องครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องอิบลิสนะครับในเรื่องของมัสอะละห์ในเรื่องคีลาฟว่าหลังจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยอิบลิสเนี่ยไปไหนต่อนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ระหว่างอิบลิสกับท่านนบีอาดัมเนี่ยยังไม่จบครับพี่น้องครับอิบลิสยังต้องหาวิธีทางที่จะแก้แค้นท่านนบีอาดัมต่อนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเรื่องเล่าสีขาวนะครับผมคอลิดวาลีกับ YATEEM TV ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.